เปิดขายสลากดิจิตัล 9.1 ล้านใบ งวด 16 สิงหาคมผ่านเป๋าตัง วันนี้ค่ะ 2 สิงหาคม นายลวรณแสงสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 จะมีการเพิ่มจำนวนสลากดิจิตัลเป็น 9.1 ล้านใบ สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไป โดยประชาชนสามารถเลือกซื้อสลากดิจิตัลได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ยกเว้นวันออกรางวัลจะจำหน่ายถึง 14 นาฬิกา ซึ่งทุกใบทุกเลขจะจำหน่ายในราคา 80 บาท พร้อมกับเลือกซื้อได้ไม่จำกัดจำนวน นอกจากนี้ค่ะงวดดังกล่าวจะมีการเปิดตัวเลือกร้านค้าคนพิการเพิ่มแก่ผู้ซื้อ เพื่อสามารถเลือกซื้อสลากจากตัวแทนจำหน่ายคนพิการได้ และจะพัฒนาให้แอปเป๋าตังสามารถควบคุมการทำงานได้ด้วยเสียง เพื่อให้ใช้งานได้สำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ ส่วนการพิจารณาเพิ่มจำนวนสลากในแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นสำนักงานจะทยอยเพิ่มในแนวทางที่เหมาะสม ซึ่งอยากให้จำหน่ายในระยะเวลาที่นานขึ้นประมาณ 7-10 วัน จากเดิมที่จำหน่ายหมดภายใน 1-2 วันค่ะ ฉะนั้นก็จะทยอยเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆค่ะ